สวัสดีค่ะนักเรียน ครูชื่อนางสาวสุมาลินฟ้าสุเนิน ครูยุ้ยค่ะ สอนอยู่ที่โรงเรียนรุ่งเรืองวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขตสองค่ะ
จุดประสงค์การเรียนรู้ เขียนอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวน แทนการเปรียบเทียบปริมาณหลายปริมาณที่กำหนดให้ได้ค่ะ
มีเด็กอยู่สามคนเป็นเพื่อนรักกันนะคะ ดาวอายุห้าปี อาร์มอายุแปดปี โอมอายุสิบสองปี ถ้าเราเขียนอัตราส่วนอายุของเด็กเราจะเขียนได้อย่างไร อัตราส่วนอายุของดาวต่ออายุของอาร์มเป็นห้าต่อแปด อัตราส่วนอายุของอาร์มต่ออายุของโอมเป็นแปดต่อสิบสอง แต่ถ้าครูอยากทราบอัตราส่วนอายุของดาวต่ออาร์มต่อโอม นักเรียนสามารถบอกครูได้ไหมคะ ว่าจะต้องเขียนอัตราส่วนอย่างไร วิธีการนะคะ ให้นักเรียนสังเกตว่าตอนนี้เรามีอาร์ม อาร์มเป็นตัวเชื่อมนะคะ ก็คืออายุของอาร์มเป็นตัวเชื่อม ดังนั้นนะคะ อัตราส่วนอายุของดาวก็คือห้า ต่ออายุของอาร์มก็คือแปด อายุของโอมก็คือสิบสอง สรุปนะคะ อัตราส่วนอายุของดาวต่ออาร์มต่อโอม เป็นห้าต่อแปดต่อสิบสองค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนนะคะ เรามาดูที่โจทย์กันค่ะ อัตราส่วนจำนวนเป็ดต่อจำนวนไก่เป็นสองต่อหนึ่ง อัตราส่วนจำนวนไก่ต่อจำนวนหมูเป็นสามต่อห้า โจทย์ถามค่ะ โจทย์อยากทราบว่าอัตราส่วนของจำนวนเป็ดต่อจำนวนไก่ต่อจำนวนหมูเป็นเท่าใดนะคะ จากโจทย์นักเรียนสังเกตว่าตัวร่วมของนักเรียนคือไก่ แต่จำนวนไก่ของนักเรียนนะคะ ไม่เท่ากัน วิธีการทำทำยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะต้องทำให้ปริมาณของสิ่งที่เป็นตัวร่วมเท่ากันก่อน ครูขอแยกให้นักเรียนดูนะคะ จะได้ชัดเจนยิ่งขึ้น เป็ดต่อไก่ก็คือสองต่อหนึ่ง ไก่ต่อหมูก็คือสามต่อห้านะคะ แต่ตัวร่วมของนักเรียนเนี่ยคือไก่ใช่ไหมคะ และตัวเลขของเราอ่ะไม่เท่ากัน นักเรียนจะต้องทำจำนวนไก่ให้เท่ากันนะคะ วิธีการนักเรียนอาจจะไปหาคอรนอหรือนักเรียนจะทำคล้ายๆกับเศษส่วนก็ได้ค่ะ ก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากัน นักเรียนหลายคนนะคะอาจจะคิดได้แล้วค่ะว่าจะทำยังไงดีให้ไก่เท่ากันนะคะครูก็คิดได้แล้วเหมือนกันค่ะ วิธีการนะคะครูจะเอาหนึ่งกับสามไปหาคอรนอก็คือสามนั่นเอง หมายความว่าจำนวนไก่ของครูจะต้องเป็นสามใช่ไหมคะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เป็ดต่อไก่สองต่อหนึ่งใช่ไหมคะ ไก่ของครูเป็นหนึ่งนะคะ ตอนนี้ไก่ของครูเป็นหนึ่งนะ แต่ครูจะต้องเปลี่ยนใหม่นะคะทำให้ไก่ของครูเป็นสาม วิธีการครูก็จะเอาสามคูณเข้าไป ในเมื่อเอาสามคูณเข้ากับจำนวนของไก่ แล้วก็ต้องคูณเข้ากับจำนวนของเป็ดด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะเป็นการทำให้อัตราส่วนที่เท่ากันนะคะหนึ่งคูณสามได้สาม สองคูณสามได้หกค่ะ ตอนนี้อัตราส่วนใหม่ก็จะเป็นหกต่อสามแล้วนะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ไก่ต่อหมู อัตราส่วนของเราคือสามต่อห้า แต่ตอนนี้ค่ะ ไก่ของเราอ่ะเป็นสามอยู่แล้ว ใช่ไหมคะ เราก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย จบแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ดังนั้นเราก็มาสรุปคำตอบเลยค่ะว่า อัตราส่วนของจำนวนเป็ดต่อจำนวนไก่ต่อจำนวนหมูเป็นเท่าใด เป็ดค่ะ เราได้อัตราส่วนใหม่ก็คือหก ไก่ค่ะ เราได้อัตราส่วนใหม่ก็คือสาม หมู เราได้อัตราส่วนเดิมก็คือห้านะคะ ดังนั้นข้อนี้ตอบค่ะ อัตราส่วนของจำนวนเป็ดต่อจำนวนไก่ต่อจำนวนหมูคือหกต่อสามต่อห้านั่นเอง ตัวอย่างถัดมานะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องอัตราส่วนของจำนวนหลายๆจำนวนอยู่นะคะ อัตราส่วน A ต่อ B เป็นสองต่อสาม อัตราส่วน B ต่อ C เป็นห้าต่อเจ็ด โจทย์อยากทราบว่าจงเขียนอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C นะคะ วิธีการทำเหมือนเดิม ให้นักเรียนสังเกตที่ตัวร่วมนะคะ ตัวร่วมของเราคือตัว B แต่อัตราส่วนเราไม่เท่ากันใช่ไหมคะ มีเลขสามแล้วก็มีเลขห้า วิธีการทำก็เหมือนเดิมค่ะ นักเรียนจะต้องทำตัวร่วมให้เท่ากันก่อนนะคะ ก็คือนำไปหาคอรนอก็ได้ หรือจะทำคล้ายๆกับเศษส่วนก็ได้นะคะ ข้อนี้ครูจะใช้วิธีการหาคอรนอ ครูจะนำสามกับห้าไปหาคอรนอนะคะ คอรนอของสามกับห้าเท่ากับสิบห้า หมายความว่าครูจะต้องเปลี่ยน B หรือทำ B นะคะ ให้เป็นสิบห้านะคะ นั่นเองครูขอแยกให้นักเรียนดูนะคะ จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น A ต่อ B คือสองต่อสาม B ของครูเป็นสามนะคะ ครูจะต้องทำสามตัวนี้ให้เป็นสิบห้า โดยการนำห้าคูณเข้าไปนะคะ เมื่อคูณ B แล้วก็ต้องคูณกับ A ด้วย เพราะเป็นอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ สามคูณห้าได้สิบห้า สองคูณห้าได้สิบ ดังนั้นนะคะ A ต่อ B จะได้อัตราส่วนใหม่คือสิบต่อสิบห้า ในกรณีเดียวกันค่ะ B ต่อ C B ของครูเป็นห้า C ของครูเป็นเจ็ดนะคะ ตัวร่วมของครูก็คือตัว B ตัว B ของครูจะต้องเป็นสิบห้าใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็จะต้องไปหาตัวเลขหรือจำนวนอะไรก็ได้นะคะ ที่มาคูณกับห้าแล้วได้สิบห้า ตัวเลขที่ว่านั้นก็คือสาม หมายความว่าครูจะต้องเอาสามคูณเข้าไปทั้ง B และ C นะคะ ห้าคูณสามเท่ากับสิบห้า เจ็ดคูณสามเท่ากับยี่สิบเอ็ด ดังนั้นนะคะ อัตราส่วนใหม่ B ต่อ C คือ สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะว่าตอนนี้ B เป็นตัวร่วมใช่ไหม แล้ว B ก็เท่ากันแล้วก็คือ สิบห้า นักเรียนก็สามารถเขียนคำตอบให้ครูได้แล้วค่ะว่าอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C คืออะไรนะคะ อัตราส่วน A ก็คือตัว A จำนวนใหม่นะคะ คือ สิบ B จำนวนใหม่ก็คือ สิบห้า C จำนวนใหม่ก็คือ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สรุปต่อไปค่ะ ดังนั้นอัตราส่วน A ต่อ B ต่อ C คือ สิบ ต่อ สิบห้า ต่อ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ตัวอย่างถัดมานะคะ ในการผสมคอนกรีต อัตราส่วนของปูนต่อทรายโดยน้ำหนักเป็น หนึ่งต่อสอง และอัตราส่วนของทรายต่อหินโดยน้ำหนักเป็น สามต่อสอง ถ้าใช้ปูน ยี่สิบสี่ ตัน จะต้องใช้ทรายและหินอย่างละกี่ตัน จากโจทย์นะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามีตัวร่วมก็คือทรายใช่ไหมคะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ วิธีทำนะคะ อัตราส่วนของปูนต่อทราย โดยน้ำหนักเป็น หนึ่งต่อสอง อัตราส่วนของทรายต่อหิน โดยน้ำหนักเป็น สามต่อสอง จะสังเกตเห็นว่าตัวร่วมของเราคือทราย เลขสองแล้วก็สาม เราจะต้องทำสองและสามนะคะ ตัวร่วมให้เท่ากันก่อน โดยวิธีการหาครณของ สองและสาม ครณของ สองและสาม คือ หก นะคะ จากนั้นนักเรียนจะต้องทำทรายให้เป็น หก นะคะ โดยเริ่มจากอัตราส่วนของปูนต่อทรายโดยน้ำหนักเป็น หนึ่งต่อสอง ของเดิมใช่ไหมคะ แต่เราต้องทำทรายให้เป็น หก วิธีการก็คือเราจะเอาอะไรดีที่มาคูณกับสองแล้วได้ หก ก็คือ สาม ใช่ไหมคะ หมายความว่านักเรียนจะต้องคูณ สาม เข้าทั้งทรายแล้วก็ปูนนะคะ เพราะว่าเป็นการทำอัตราส่วนให้เท่ากัน หนึ่งคูณสามได้สาม สองคูณสามได้หกนะคะ ดังนั้นอัตราส่วนของปูนต่อทรายโดยน้ำหนักเป็น สามต่อหก อัตราส่วนใหม่นะคะ ถัดไปค่ะ อัตราส่วนของทรายต่อหิน โดยน้ำหนักเป็น สามต่อสอง อันนี้คืออัตราส่วนเดิมใช่ไหมคะ เราจะต้องเปลี่ยนทรายจาก สาม ให้เป็น หก นักเรียนก็ต้องคิดค่ะว่า เอ๊ะ อะไรนะ คูณกับ สาม แล้วได้ หก มันคือ สอง นั่นเอง หมายความว่านักเรียนจะต้องคูณ สอง เข้าทั้งทรายแล้วก็หินนะคะ สามคูณสอง เท่ากับ หก สองคูณสอง เท่ากับ สี่ ดังนั้นอัตราส่วนของทรายต่อหิน โดยน้ำหนักเป็น หก ต่อ สี่ นี่คืออัตราส่วนใหม่นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลย เราจะมาเขียนอัตราส่วนก่อน อัตราส่วนของปูนต่อทรายต่อหินโดยน้ำหนักเป็น ปูนก็คือ สาม ทรายคืออะไรคะ อัตราส่วนใหม่คือ หก หินอัตราส่วนใหม่คือ สี่ นะคะ ดังนั้นอัตราส่วนของปูนต่อทรายต่อหินโดยน้ำหนักคือ สาม ต่อ หก ต่อ สี่ นะคะ นี่คืออัตราส่วนใหม่ แต่โจทย์อยากทราบว่าถ้าใช้ปูน ยี่สิบสี่ ตัน ตอนนี้ปูนของเราคือ สาม ใช่ไหมคะ เราจะต้องทำ สาม ให้เป็น ยี่สิบสี่ โดยใช้วิธีการคูณ สาม คูณกับอะไรได้ ยี่สิบสี่ ก็คือ แปด นั่นเอง หมายความว่า ทุกๆจำนวนไม่ว่าจะเป็นปูน ทราย หินนะคะ นักเรียนจะต้องคูณ แปด เข้าไปค่ะนะคะ สาม คูณ แปด ได้ ยี่สิบสี่ หก คูณ แปด ได้ สี่สิบแปด สี่ คูณ แปด ได้ สามสิบสอง นะคะ ย้อนไปที่โจทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ โจทย์อยากทราบว่าจะต้องใช้ทรายและหินอย่างละกี่ตัน ตอนนี้เราก็สามารถตอบได้แล้วค่ะว่าจะต้องใช้ทราย สี่สิบแปด ตัน และหิน สามสิบสอง ตันนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนวันนี้ คุณครูมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำด้วยนะคะ ให้นักเรียนลองไปฝึกทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ